สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel แนวทางคลิปนี้ สรุป10แรก จาก2แนวทางที่เข้าในงวดที่ผ่านมาให้ดูกันเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 มาลุ้นกันครับ2แนวทางนี้จะเดินต่ออีกไหม คลิปก่อนหน้านี้ผมสรุปสู่หลักหน่วยแรกให้แล้วนะครับ ใครยังไม่เห็น ย้อนไปดูกันได้นะครับ สู่10แรกระยะยาว สองสูตรนี้ครับวันที่ผ่านมาชนเด่น8กับ9ครับ นี่คือ ตัวอย่างนะที่ผมนำมาเทียบชนกันไว้ครับ สองแนวทางนี้เราจะมาเทียบชนกันนะครับเพื่อหาเลขเด่น10แรกนะครับ อันนี้คือสถิติที่ผมทำไว้เป็นสถิติ10งวดที่ผ่านมานะครับ นี่คือสถิติงวดที่10นะครับ สถิติหนึ่งงวดที่10ได้8กับ9ครับออก87นะครับ ท่านผู้ชมมาวิเคราะห์ด่วนครับ2แนวทางนี้ นะเป็นสูตร10แรกระยะยาวนะครับ งวดแรกที่ผมเริ่มทำสถิติคืองวดที่ออก06นะครับ2 0 1งวดแรกครับชน0กับ4นะครับ ชน0กับ4ได้เลข2ตัวครับ2เลขนี้ครับ ชนใน10แรกครับชนที่0กับ4นะครับ ออก06นะครับ เข้าเด่น0มาที่10แรกครับ สถิติงวดนี้ครับ2ทางนี้ชน9ครับ กับ8ได้8กับ9ออก9 1เลขนี้เข้าหลัก10เลข9ครับ ต่อมางวดที่3ครับ2ทางนี้ในงวดที่3ชน ได้เลขดิน2งวดนี้ได้ตัวเดียวครับ ออก2 6 2เข้าหลัก10ครับ ในงวดที่4ครับ2ทางนี้ ชนที่5นะครับ ตัวเดียวครับได้5ครับ ออก50เข้าหลัก10ครับ ต่อมางวดที่5ครับ2ทางในงวดที่5ชน6นะได้ตัวเดียวครับ ออก63งวดที่6ครับ2ทางนี้งวดนี้ชนเลข7กับเลข3นะครับได้2ตัวครับ7กับ3เด่น10แรกครับ ชน2สู้ เข้าเด่น3มาที่10แรกครับ ต่อมางวดที่7 2ทางนี้ในงวดนี้ครับชน6กับ5ออก58ครับ ออก58ได้ ขอ ชน5กับ6นะครับออก58เข้าเด่นตัวเข้าเด่นคือเลข5ครับ ในงวดที่8ครับ2ทางนี้ในงวดที่8ชนเลข7กับเลข3ได้2ตัวครับ ชน3กับ7ออก7 7 7เข้าที่หลัก10ครับ งวดที่9ครับ วันนี้ ชนได้เลขตัวเดียวครับ นั่นคือเลข6วันนี้ได้ตัวเดียวครับออก6 1 6เข้าหลัก10ต่อมางวดที่10ครับ2ทางนี้ในงวดนี้ชนได้เลข8กับ9ครับ ได้2ตัวครับ ออก8 7เข้าเด่น8ครับมาที่10แรง นะครับ แนวทาง2สู้นี้เป็นสูตร10แรงระยะยาวนะ2สูตรเทียบชนกัน ซึ่งเราจะได้แบบนี้นะครับ สูตรที่1จะเป็นแบบ4ตัวครับ สูตรที่2แบบ3ตัวนะครับ จาก 4G 10งวดที่ผ่านมานะครับ ชนเด่นมาสูตรได้2ตัวนะครับ อันนี้คือสูตรที่1ครับแบบ4ตัวครับงวดแรกที่สูตรที่เริ่มเดินคืองวดที่ออก42นะครับ งวดแรกที่ผมเริ่มลงให้ไปแนวทางสูตรหลัก10สูตรที่1นะครับสูตรแบบ4ตัว เริ่มในงวดที่ออก58เป็นของงวดวันที่16กันยา68นะครับซึ่งในงวดนั้นสูตรได้5689นะครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องหลังจากที่ลงให้ไปนะยังไม่หลุดนะครับ เริ่มลงงวดที่ออก58นะครับ ต่อมา งวดที่ออก77สูตรได้3467ถูกเป็นงวดที่33นะครับ ต่อมางวด ที่ออก61สูตรได้5689นะครับงวดที่35ได้5689นะครับ2งวดนี้ได้ผลลัพธ์ตัวเดียวกันครับออก87นะครับ งวดที่ล่าสุดที่ผ่านมาเนาะได้5689เข้าเดือน8ครับ งวดที่36คืองวดนี้เป็นของงวดวันที่16พฤศจิกายน68ครับ คำนวณได้0134นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ ใครยังไม่ดูสูตรนี้ มาดูในนี้กันครับ อันนี้คือสูตรที่2สูตร4ตัวคือสูตรนี้ครับ นี่จะเป็นวิธีคิดของแนวทางสูตรในคลิปนี้ครับเป็นสูตรที่1สูตรนี้4ตัวเด่น10แรกนะครับใช้หลักหมื่นคูณ3บวกกับหลักพันบวกกับหลัก10บนคูณ2บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกับหลักหน่วยครั้งที่2คูณ2บวกกับหลักร้อยครั้งที่3บวกกับหลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็วนบริ9คงที่ นะครับ งวดใหม่ครับได้0 1 3 4ต่อมาครับแนวทางสูตรที่2สูตรนี้แบบ3ตัวครับเป็น10แรกงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินที่งวดเดียว38นะครับ สถิติแนวทางสูตรที่2สูตรนี้เข้ามา ต่อเนื่องเนาะ24งวดติดนะครับยังมาอยู่ที่10แรงครับสูตร3ตัว นะครับ งวดใหม่เป็นสถิติงวดที่25ครับได้561นะครับ วิธีคิดสูตรที่2ได้561ครับใช้หลักแสนบวกกับหลักพันบวกกับหลักร้อยคูณ2บวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน2ครั้ง บวกกับหลักสิบครั้งที่4คูณ2บวกด้วย5คงที่ครับงวดนี้ได้561นะครับ แนวทาง2สูตรในคลิปนี้ที่ผมมาให้ดูเป็นสูตรเดิมที่เข้าในงวดที่ผ่านมาครับคลิปนี้ผม มาสรุปให้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ตามอยู่นะครับ ได้561ครับสูตร2นะครับ ถ้ามาเทียบชนกันวันนี้ยังชนกันอยู่ครับ งวดนี้ ชนได้เลข1นะครับ งวดเก่า ได้8กับ9นะครับจากสิ่งที่ทำไว้นะครับงวดที่10ได้8กับ9ออก87งวดนี้เหลือตัวเดียวครับชนดิน1มาลุ้นครับสูตรจะเดินต่ออีกไหมเนาะ2แนวทางนี้เป็นสูตรระยะยาวนะครับ ใครยังไม่ดูสูตรหลักหน่วยผมลงให้แล้วนะครับ คลิปนี้10แรกนะครับจาก2แนวทางเทียบชนกัน ชนดิน1นะครับ วันนี้ยังชนกันอยู่ครับ2แนวทางนี้เป็นสูตรเก่าครับ สรุป10แรกจาก2แนวทางนะเทียบชนกัน ชนดิน1นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาเลยครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ